คือมันเป็นไปไม่ได้ที่วันๆน้องๆจะนั่งเงียบๆค่ะน้องๆจะนั่งเงียบๆแล้วอยู่ๆน้องๆจะกลายกลายเป็นคนพูดเก่งมันมันไม่มีทางเป็นไปได้ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพี่ออยอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube ช่องนี้ของพี่ออยค่ะ วันนี้นะคะพี่ออยมีสามวิธีค่ะง่ายๆนะคะ ฝึกพูดให้เก่งมาแชร์นะคะ มาแบ่งปันกันค่ะ จากประสบการณ์ตรงนี่แหละนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยกดติดตามช่อง YouTube ของพี่ออยนะคะ ก็อย่าลืมค่ะช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ออยด้วยนะคะ วันนี้พี่ออยก็อย่างที่บอกค่ะมีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีฝึกพูดนั่นเองนะคะ เชื่อว่าการพูดค่ะเป็นอีกทักษะหนึ่งของการสื่อสารนะคะ ที่เราเนี่ยเลี่ยงกันไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเราก็ต้องพูดเนาะไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานนะหรือว่าตอนเรียนนะ ยิ่งเวลาตอนที่เราทำงานแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมีการสื่อสารนะโดยเฉพาะการพูดเนี่ยเยอะขึ้นมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการพรีเซนต์งานใช่ไหมหรือว่าการออกไปพบปะลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะงั้นเนี่ยทักษะการพูดเนี่ยก็เป็นทักษะที่สำคัญมากๆนะคะที่อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญแล้วก็มาฝึกกันนะให้พูดเก่งๆการพูดเก่งพี่ออยเนี่ยนะคะพูดเก่งแล้วเนี่ยต้องพูดเป็นด้วยเนอะเพราะว่าหลายคนพูดเก่งจริงนะคือแบบพูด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 เยอะนะหรือว่าเรียกเรียกง่ายๆคือพูดมากหรือเปล่าวะคือพูดมากพูดเยอะเหลือเกินนะในแต่ละวันแต่ว่าจับประเด็นหรือว่าหาสาระอะไรไม่ได้เลยนะยังไงเขาเรียกว่าอาจจะพูดไม่เป็นหรือเปล่านะคะเพราะงั้นค่ะเวลาพูดเนี่ยพูดนอกจากพูดเก่งแล้วเนี่ยเราพูดให้เป็นใช่ไหมพูดให้เป็นก็คือเราก็ควรจะรู้ใช่ไหมว่าตอนไหนควรจะพูดอะไรไปตอนไหนไม่ควรพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเรียกว่าการพูดเป็นนะในในในแบบของพี่ออยนะคะซึ่งพี่ออยพูดก็ไม่ได้มีทฤษฎีอะไรเลยนะคืออย่างที่บอกค่ะจากประสบการณ์ล้วนๆเลยเพราะว่าอย่างพี่เองเนี่ยพี่ก็ไม่ได้เป็นแค่แอร์เท่านั้นนะคะก็เคยทำงาน
Yes.
เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ยคือเกี่ยวกับเรื่องของการพูดมาก่อนแล้วก็พอมีในเรื่องของการสอนแล้วเนี่ยพี่ก็เลยเออได้มีโอกาสได้พูดมากขึ้นนะคะนั่นแหละวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันกันนะคะกับสามวิธีง่ายๆนะคะวิธีแรกเลยนะคะสำหรับคนที่พูดไม่เก่งนะคะก็คือการฝึกเปล่งเสียงออกมานั่นเองค่ะหลายๆคนนะคือลองสังเกตตัวเองไหมเวลาตัวเองพูดนะคะเคยมีบ้างไหมที่แบบเราพูดเราไม่อ้าปากเราไม่ได้เปล่งเสียงเปล่งพลังออกมานะคะเวลาที่เราพูดจำเป็นมากๆนะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยนะภาษาบ้านเกิดเราเนี่ยหรือว่าเป็นภาษาที่สองของเราก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองต้องพูดแล้วอ้าปากกว้างๆในการที่จะพูดเปล่งเสียงออกมาให้มันได้ยินนะคะฟังให้ชัดเจนนะคะยกตัวอย่างอ่ายกตัวอย่างเช่นนะคะบางคนนะไปสัมภาษณ์งานนะเวลาพูดพูดยังไงนะคะไม่เปล่งเสียงไม่ค่อยพูดเลยพูดอยู่ในลำคอใช่ไหมคะอาจจะแบบดิฉันชื่อนางสาวนี่นะคะจบจากมหาวิทยาลัยนี้ค่ะเคยทำงานอยู่ที่นี้อันนั้นอะไรเงี้ยคือสังเกตว่าปากของเขามันไม่ได้เปิดแบบสวัสดีค่ะชื่อวิจิตรานะคะเคยทำงานอยู่ที่นี่ค่ะอยู่ที่นั่นค่ะเรียนจบจากอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คือการเปล่งเสียงออกมาชัดเจนแล้วก็อ้าปากให้มันกว้างๆพี่ออยไม่ได้หมายความว่าแต่คนเนี่ยตีความเรื่องอ้าปากเนาะพี่ไม่ได้หมายความว่าให้น้องอ้าปากแบบสวัสดีค่ะ ชื่อวิจิตรานะคะอะไรเงี้ยโล
สวัสดีค่ะ ชื่อวิจิตรานะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่ไม่ได้บอกให้น้องทำแบบนั้นนะ คือเราแค่เหมือนเปล่งเสียงมันออกมาแล้วก็อ้าปากให้มันเปล่งคำออกมาได้ชัดเจน นี่แหละนะคะ แล้วก็ส่วนน้องๆคนไหนที่มีปัญหานะคะ เรื่องการฝึกพูดภาษาอังกฤษแล้วคือเหมือนกับต่างชาติไม่เข้าใจหรืออะไรก็ตาม บางคนเนี่ยพี่ออยบอกเลยนะ เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เกี่ยวกับออกเสียงคำให้มันถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ เขามีปัญหาในเรื่องของการไม่ได้เปิดปากพูดนะคะ เขาอาจจะแบบ Good morning my name is I am twenty-four years old I graduated um, from อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออันนี้เรียนแบบได้ไม่ไม่ไม่ได้ตรงเป๊ะนะคะ เพราะว่าปกติเวลาพูดนี่คือจะแบบ ยิ้มแล้วก็อ้าปากกว้างๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คือทำให้ดูว่า คือถ้าเกิดว่าเราพูดเนี่ยแล้วเราไม่ได้ อ้าปากอย่างเต็มที่ มันจะทำให้การเรียนรู้ภาษา คือมันจะทำให้การฝึกพูดภาษาอังกฤษของเราเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพด้วย คือมันก็จะลิงก์กัน หรือว่าภาษาอื่นๆด้วยที่น้องๆเรียนอยู่นะคะ เพราะงั้นเนี่ยนะ ถ้าอยากจะพูดให้เก่งในทุกสถานการณ์จริงๆนะคะ ก็จะต้องพูดให้เต็มเสียง เปล่งเสียงออกมา อ้าปากกว้างๆเนาะ ให้มันชัดเจนนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสองนะคะ ที่เราจะคุยวันนี้นะคะ ก็คือ การอัดเสียงนะคะอัดเสียงของตัวเองแล้วฟัง แต่ว่าสิ่งที่ดีไปกว่านั้นก็คือการอัดคลิปตัวเองที่พี่ออยอัดคลิปอยู่นั่นเองนะ อย่างบางคนบอกว่า อุ๊ย หนูไม่กล้า ไม่ ไม่กล้าค่ะ ที่จะอัดคลิปอัดเสียงอะไรเงี้ย แบบไม่อยากฟังเลยตัวเองอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ คือ คือเขินอายอะไรเงี้ย แต่พี่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรายอมรับค่ะในความเป็นตัวเรานะว่าแบบเฮ้ย เรา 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 เรายอมรับได้อะ เรา เราต้องดูตัวเองได้นึกออกปะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยรอให้คนอื่นมาดู เพราะงั้นนะ ถ้าเรายอมรับจุดนี้ได้น้องๆก็จะพัฒนาตัวเองให้ขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ เรื่องการอัดคลิปหรือว่าการอัดเสียงเนี่ย อัดคลิปมันจะทำให้เราได้เห็นด้วยว่าเราได้อ้าปากชัดเจนหรือยัง เวลาเราพูดน้ำเสียงเป็นยังไง เสียงสูงเสียงต่ำ สูงเกินไปแบบ เอ๊ะแก นู่นนี่นั่น หรือว่าเสียงน้องแบบ อุ๊ยแก อะไรวันนี้ทำอะไรอะไรแกใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราพูดเนี่ยมีจังหวะจากคนเนี่ยหรือว่าเราพูดเร็วไปหรือว่าเราพูดช้าไปนะคะ มันอยู่ที่ว่าน้องต้องอัดนี่แหละ แล้วเราก็ต้องดูตัวเอง แล้วก็เอาไปพัฒนาในจุดที่เราคิดว่ายังต้องพัฒนาอยู่นั่นเองค่ะนะคะ จะเป็นข้อที่ลิงก์กับเมื่อสักครู่นี้นะคะ พี่ออยบอกว่าให้อัดคลิปเสียงเอาไว้ให้เราได้ฟัง ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราอัดคลิปพี่ออยไม่ได้หมายความว่าโอ้ยในหนึ่งอาทิตย์อัดหนึ่งคลิปเองนะจ๊ะ คือน้องต้องซ้อมค่ะ แล้วก็พูดให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ว่าน้องๆจะซ้อมพูดต่อหน้ากระจกหรือว่าไป ซ้อมพูดกับเพื่อนหรือทางที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะไปเป็น volunteer บ้าง หมายถึงว่าถ้าเกิดเขามีโปรเจกต์งานอะไร หรือว่าที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมีให้ทำงานในเรื่องไหนก็ตามที่แบบเป็นเรื่องของการพูดหรืออะไรก็ตามที่เขาต้องการหาคนที่แบบออกมา present การที่น้องเนี่ย ได้ฝึกบ่อยๆ มันเป็นการทำซ้ำทำซ้ำมันเป็นการสั่งสมองของตัวเองให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ พอเราทำบ่อยๆ ใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มพูดเก่งขึ้นเก่งขึ้นเองบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆก็จะได้เริ่มเริ่มรู้แล้วล่ะว่าเราแบบ เออเรามีอะไรอะที่จะต้องแบบพัฒนาตัวเองบ้าง เราเราเป็นคนแบบพูดไม่มีเกริ่นนำเลยอะเราไม่เคยเกริ่นนำเราพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมันขึ้นอยู่กับการซ้อมของน้องๆ คือมันเป็นไปไม่ได้ที่วันๆน้องๆจะ นั่งเงียบๆเลยอะน้องๆจะนั่งเงียบๆแล้วอยู่ๆน้องๆจะกลายกลายเป็นคนพูดเก่งมันมันไม่มีทางเป็นไปได้ คือทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับวินัยเนาะว่าเราซ้อมมากน้อยแค่ไหนคือเราพร้อมไหมที่จะแก้ปัญหาการพูดไม่เก่งตรงนี้ เราพร้อมแค่ไหนที่เราเราจะซ้อมนะพี่ออยก็ฝากทิ้งไว้ละกัน ฝากทิ้งท้ายไว้ละกันสำหรับ สาม ข้อนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกเปล่งเสียงออกมานะคะอาปากกว้างๆเสียงดังๆ พูดชัดๆนะคะ หรือว่าการฝึกตัวเองโดยการอัดคลิปนะคะ หรือว่าอัดเสียงตัวเองแล้วก็แก้ไขนะคะ หรือข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือต้องฝึกซ้อมบ่อยๆ คือเป็นวินัยของใครของมันแล้วนะคะ น้องจำเป็นมากๆเลยค่ะ ที่จะต้องทำนะ ถ้าอยากพูดให้เก่งขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าเทคนิคพวกนี้เนี่ยน้องๆสามารถทำได้แน่นอนนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กด subscribe กดติดตามทุกช่องทางของพี่ออยด้วยนะคะ พี่ออยก็จะมีคลิปที่มีประโยชน์อย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครมีคำถามเรื่องอะไรอยากให้พี่ออยทำเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ รวมถึงคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะว่าเราได้ไปฝึกซ้อมหรือยัง เรามีปัญหาการพูดตรงไหนบ้างนะคะ จะได้มาแชร์กันเนอะแล้วก็เผื่อเผื่อพี่ออยจะได้ทำคลิปที่มีประโยชน์ออกมาอีกนั่นเองค่ะค่ะวันนี้ก็ขอตัวก่อนละกันนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กด subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ